สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 นะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Euro Truck Simulator 2 เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีช่องนะครับมี MPN Gamer V2 ฮะมีช่อง เอกาโตนะครับก็ชื่อตามนั้นเลยตามที่ขึ้นอยู่เลยครับด้านหลังผมนั่นเองแล้วก็มีเบนเทนนะครับผมที่ดูเขา stream ทางในเฟซแล้วก็ทาง TikTok นะครับ เอกาโตก็จะเป็นการลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมทาง YouTube นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ2ช่องทาง3ช่องนะครับผมก็วันนี้เรามาขับแบบชิวๆนะครับแบบไม่ได้รับงานนะขับกันไป5บัสกันเลยวันนี้มากันเยอะแยะไปหมดนะครับ5บัสเลยทีเดียวเชียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันให้เป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยความวุ่นวายจะเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยว่าวุ่นวายจัดนะฮะ ไปโอเค เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าที่จอดเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนออกตัวนะครับนิดนึงนะฮะ เอาไอ้กัสไอ้เวน มึงจะไปก็ไป
อ้าวด่าผมอีก
มึงจะไปก็ไปแล้วมึงบอกกูหน่อยกูได้ถ่ายโอ้โห
ไปก็ไม่บอก
ไปดี
เรียบร้อยเลยมืดตึ๊บ บอกกูหน่อยคราวหลังบอกกูหน่อยกูได้ถ่ายรูปสวยๆวิดีโอสวยๆไอ้ย่าพลาดช็อตเด็ดไปอีกแล้ว เนี่ยมันจะจอดมันก็จอดไอ้เติ้ลมาไอ้เติ้ลมาขึ้นมา
เนี่ย พอเราเถียงกันหน่อยนึงก็ใช่เลย
เย็นรถมันไม่แรงพี่
มึงวิ่งหนีงูมาหรือเปล่าโต้ไอ้กัส
ฮะ
วิ่งหนีงูมาหรือเปล่ามาถึงก็ออกรถเลย
<laughs>
มึง ไปเข้าห้องน้ำข้างป่ามาใช่ไหมแล้วก็ตกใจงูแล้วก็วิ่งขึ้นรถแล้วขับรถออกไปเลยเนี่ย
ใช่พี่
ใช่ซะด้วย
มึงตกใจอะไรมาตั้งอย่าง
แล้วพอดี พอดีงูจะกัดตูดผมอ่ะ
อันนี้ที่พี่คิดไว้นะที่พี่ดูแมปคร่าวๆไปเองไปที่เลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวขวาอะไรวะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาพี่จัดไปพี่เลี้ยวขวา
ไอ้สักกูรั่ว เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ไปทางที่ยึกยักยึกยักใช่ไหม
พี่เติ้ลไปไหนพี่ พี่เติ้ลไปไหนพี่
ไอ้เติ้ลไปไหน
เอาไปไหนอ่ะเอาเลี้ยวขวาเหรอ
มึงก็บอกว่าเลี้ยวขวาแล้วมึงไปไหนไอ้เติ้ล
เขาบอกให้เลี้ยวขวามึงไปไหน
กูบอกว่าเลี้ยวขวาแล้วกูย้ำอยู่เนี่ยมึงไปไหนอ่ะ
โอ้
ไปไหนอ่ะ
กูพูดอยู่เนี่ย
ก็คนนำทางไม่บอกอ่ะ
เอ้าแล้วเขาบอกว่าเลี้ยวขวานำทางไม่บอกมึงโทษเขาอีกว่ากูงงว่ะ
กูบอกให้เลี้ยวขวา กูก็หลงสองคันนั่นแหละอยู่ข้างหลัง
เอา
เลี้ยวขวาแล้วตรงยาวครับ
แล้วไอ้เติ้ลมันมีบินไง แต่ของเทลไม่มีบินไง
ขวา easy easy สองช่องขวานะพี่
อีกคนหนึ่งมาไหนละ มายังคนไม่มีมินอ่ะ
รอผมด้วย
ตรงอย่างเดียวเลย เลี้ยวขวามาปุ๊บก็ตรงอย่างเดียวเลย
เออฝั่งไหนวะ ฝั่งไหนก็ได้ใช่ปะ
นี่พี่ไม่ได้สองช่องสองช่องพี่
โอเค10 บาทเอาไปเลยไว้กินขนมนะลูกนะ
ไม่ใช่ยี่อ่ะ
ดูไอเติ้ลดูไอเติ้ลขับดูไอเติ้ลขับ
เดิน ทางด่วนใช่ไหมน่ะ
ได้พี่
ไม่น่าด่วนนะ
ด่วนอะไรทำไมติดอ่ะ
ฝั่
มีปั๊มที่จะแวะกันไหม
งขวาสองช่องอ่ะเป็นทางด่วน ใช่ปะวะโต้
ต้องมาบอกว่าทางด่วนมันก็ต้องด่วนไหมพี่
เอากัด
ฮะ
ไอ้ที่ถนนมันยกยักยุกยุกยิกยุกยิกใช่ปะ
ใช่
กูว่าแล้วชิบหายแล้วกูเตรียมรถอันนี้ไปเลยรถลากไปเลยใครก็ได้โทรหาหน่อย
ได้ได้ได้
เออ
กูดับกลางขวดแน่เลย
เดี๋ยวไปเอารถลากให้ เดี๋ยวไปเอารถลากให้
ดับกลางทาง
ดับกลางเขาแน่เลยจริง
ดับกลางทาง
ไอ้ต้นอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
สองตีกันอยู่พี่
เปิดไฟเลี้ยวนะเปิดไฟเลี้ยวนะเข้าปั๊มนะจ๊ะ กูบอกว่าเข้าปั๊ม
เบรกไม่อยู่พี่
เนี่ยจอดพอดีเนี่ยห้าคัน
โอ้ย
เบรกไม่อยู่แล้วมึงไม่เบรกเลยยังเอาดี
สวยสวยสวย ตอนนี้โอเค
ก็เบรกแล้วไงพี่
จอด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 เข้าทีละ
เบรกไม่อยู่ เนี่ยเบรกแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็จอดโจ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว กูจะบ้ากับมึง
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยว
คือ
เดี๋ยวกูฟาดให้อะเดี๋ยวอะไรเงี้ย
เอาไปก่อนไปมึงไปก่อนไปมึงรีบไปก่อนไป กูถอยก่อนก็ได้
พี่ผม มัดสองพี่ใจเย็น
เอ้ยแล้วอย่าหนู กูดูกับงู
จอดห่างเกินแล้ววะ
อืม
ไม่ห่างหรอกพอดี
พร้อมกันยางพร้อมกันยาง
อะไรอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทีละคันทีละคันไอ้เติ้ลมึงอย่ารีบ ไอ้นี่ก็รีบไปเรื่อยอ่ะรีบไปก่อนอ่ะมันรีบไปไหนไม่รู้ มึงกลัวเพื่อนทิ้งหรือไงเอาไอ้สัตว์แล้วกูลืมเอารถขึ้น ประตูยังไม่ปิดเลย
อะไรของพี่อะลูกค้าพี่ตกรถหมดแล้ว
ไม่เขาไปขี้อยู่ที่ป่าไง
เอาไปเข้าห้องน้ำ
นะ
เขาบอกพี่ว่าเขาไปขี้ก่อนที่ป่า
โอ้
วันนั้นผมแบบ
ไอ้คันแดงนี่รีบไปเดี๋ยวดิ
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นแหละโอเคทิวออกมาเลยทิว
แสดงว่าผมออก
จะรอจะได้ออกพร้อมกันไง
เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ
อะไรเนี่ย
ตัวนี้สวยว่ะน่าตัดคลิปจาก
บินมาดิ
ออกเลยนะพี่
ออกเลยครับออกเลยครับ
ขึ้นเขา เข้าซ้ายรอเลยพี่เดี๋ยวจะขึ้นเขาแล้ว เอ๊ะ
โอ้ขึ้นเขารถกลางทางแน่
เอาไม่ได้แล้ว เอาไม่ได้แล้วพี่ รถติดรถติด
ไอ้รถบรรทุกคันนี้จะตัดไว้ ไปเลย ไปไปไปก่อนไปก่อน
พี่ข้างหน้ารถติดนะพี่หน้ารถติดระวังนะพี่
อ๋อผมขึ้นไปก่อนเหรอ
ใช่ใช่ไปก่อนเลย
รถติดรถติดรถมันติดรถมันติด
ดักรถไปอยู่
รถมันติดก็ดีแล้วดิมันได้ไปกันได้
ทำไม โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย ออกก่อนเลยออกก่อนเลย
โอ้ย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 ไอ้บอทโอ้ยมันถอยมึงดูรถด้วย รถกูคันตั้งใหญ่ไอ้บ้ามึงเห็นรถกูบ่นี่
ผมบัก ทำไมผมทำอะไรไม่ได้เลยวะ
อ๋อกูดันนะกูดันนะ เฮ้ยรอดว่ะ ชนขอบจนได้ เขาเป็นอะไรเนี่ยก็ทำอะไรกันเนี่ย
มันถอยรถยังไงไม่ดูรถ มันถอยรถยังไงไม่ดูรถหา
รถมันติดพี่
เอา
อุ้ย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  รถบอลเป็นไร
ไปไม่ได้
ไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ยรถ
ไปไม่ได้ ถนนมันแคบลง
มันบักพี่ต้องวาร์ป
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเบียด
ไปได้ไหม
มันไปไม่ได้ผมก็บอกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมันไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เออ
อ้าวยิบหาย
สัตว์ นี่ไง
<laughs> ว่าจะชนหนีสักหน่อย
วับทับไปเลย มันได้หายไปเดี๋ยวมันก็จะโล่ง
แล้ว ก็ออกเลย
คัน
แล้วก็ออก
หลังทำอะไรกันเอากัดออกไปก่อนออกไปแล้วเหรอ
ออกไปเลยออกไปก่อนเลยออกไป
พี่ก็ออกมาแล้วเนี่ยก็อยู่หน้าพี่เนี่ย
ด้านหลังรถออกมาแล้วยัง มาแล้วใช่ไหมโอเคติดไอตัวปัญหาสองคัน เอ้ยเริ่มไปทำไมบนนั้นน่ะ
แล้วพี่ทิวอ่ะ
ไปทำไมบนนั้นน่ะบอสยังวะ
เอาพี่แล้วพี่ทิวอ่ะเขามาได้ไหมนะ
เดี๋ยวเราก่อน
ได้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 เดี๋ยว
ได้ไม่เป็นไรพี่สกัดไอ้คันที่มันอันนี้ไว้แล้ว
อ๋อ
ดักรถให้แล้ว
เฮ้ยวันนี้เขาสวยว่ะเราไปไหนกันเนี่ยอันนี้
ดักรถคันนึงให้
ไป ผมมาไปมิวนิกพี่
ออกมาได้ไหมน่ะ อ้าวมี warp นี่โอ้ยไม่ warp ตั้งแต่แรก
เอามีเหรอ อ่ะเติ้ลขึ้นมาเติ้ล
พี่เขาพี่เติ้ลไม่อยู่พี่
โอ้
นั่นนี่ข้างหลังเนี่ย นี่ไงไม่อยู่
เออ ตาม
ไม่อยู่ไม่อยู่จริงๆด้วย
เบรกไม่อยู่
นี่ไงเติ้ลนั่นไงอยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมเรากัดอยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วตรงนี้เอ้ยใครวะ ไอ้บอท นี่กูเล่น map เดิมใช่ไหมเนี่ยทำไมบอทมันเหมือนกับ map ไอ้นี้เลยวะ map mod เลย
โอ้โหพี่แกว้าไปข้างหน้าสุดเลยเหรอ
ไปทางไหนกันนี่ไม่เห็น
นี่อะไรเติ้ล
ขับตามมา
ตามมาเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆเลยพี่
ตามถนนเลยตามถนนเลย
เป็นอะไรเติ้ล อย่าเล่นกันอย่างนี้นะ
โหทำไมวันนี้มันเถื่อนอย่างวะเนี่ย
โอ้ยอยากกดวอลดิปุ่มไอคีย์บอร์ดมันอยู่ไกล
อืม
ขี้เกียจเอื้อม
ตามทำไมเนาะตามขับตามทางมาเรื่อยๆอ่ะนอน
ไอเติ้ล ผมขอบอกว่าอย่างนะกลาง ขึ้นเขาผมขอไม่เบรกนะ
รถติดเยอะรถติดเยอะ
เป็นเด็ก มีพอส่วนนะพี่
ไม่แบบเข้าโค้งอะไรก็เบรกอะแต่แบบทางขึ้นอะไรพวกนี้ขอพุ่งไปก่อน
แล้วการทางขึ้นมันก็อยู่ตรงโค้งหมดเลยนะพี่
<laughs> กูทำไงดี คือกลัวรถติดไง
ทำใจพี่
เหยียบอย่างเดียว
คือกลัวรถติดไงพอติดปั๊บดับปุ๊บแล้วพอดับปุ๊บกูสตาร์ทยากไง
เหยียบอย่างเดียวเลย
กูต้องไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้อะ
เหยียบอย่างเดียวเลย
เทียวมายังเทียว
กำลัง
คิวกำลังตาม
กำลังแหกโค้งใช่ไหม ขับไปเล่นเพื่อนแล้วเนี่ยเล่นเองไม่ขับแล้วเนี่ย สวยนะสวยนะเอาจริง พื้น
อุ้ยขึ้นโมง
อันนี้แบบสวยแบบสวย
ภูเขาสวยด้วยนี่เขา
เออภูเขาสวย
สวย
นั่นแหละที่เขาไม่รักเองเพราะเขาสวยไง
ข้างหน้ามันจะเป็นจุดถ่ายรูปแบบพี่แม็กจะแวะไหม
ฮะ
ทำไมโค้งเยอะเอ๊ะ
ข้างหน้ามันเป็นจุดถ่ายรูปพี่แม็กจะแวะไหม
จะวาร์ปไหมยังไงนะ
จะแวะไหมมันเป็น
จะถ่ายรูป
อ๋อแวะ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 
จุดถ่ายรูป เออ
ฮัลโหลเห็นเขาจะบอกไอ้เห็นเฮียเขาจะบอกว่าจะใช้อรชรอ่ะอากาศ
อ๋อ
เอ๊ะทำไมรถกูดูอืดๆวะ
อรชรอ่ะ ไอ
พี่เกาเกียร์อะไร
ช่าง
คว่ำเลย
นี่เลยพี่
อ๋อโอเคจะสวยสวย
โค้งไหนข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ถ่ายโอเคที่จอดรถเอาหน้าออกเลยถ่ายเอาจอดเอาหน้าออก <laughs> นี่ไงกูบอกหน้ากระดานมึงไปเข้าแถวตอนไอ้เวน ลูกเสือมึงเคยสอนมั้ยเนี่ย
อ้าวก็บอกว่าหน้ากระดานอ่ะ ใจเย็นดิพี่ผมกำลังเลี้ยวอยู่
มึงเลี้ยวทั้งสองสามรอบแล้ว
ก็เนี่ยหน้ากระดานผมเนาะ
โอ้ย
เออเขาแค่นั้นแหละ
มันจงช่อง มันจง ช่องไว้ด้วย
ดูจะแทรกได้ไหมนะ
โอ้ไอเติ้ลมึงจอดแบบ กูต้องขยับอะถ้ามึงจอดแบบเนี้ย อ่ะพี่ออสจะเข้าช่องไหนเนี่ย
ตรงกลางดูทรงละมีอยู่ช่องเดียวเนี่ย
ขนาด เอาจริงเหรอพี่
มุดมาเนี่ย
โอ้โห ออกตา
ยังไงพี่
ปรับจะ
ที่ต้องชอบ
สว่างเยอะแยะไปไหนเนี่ย
อืม
ยังไงแล้ว
ปรับสเมฆแบบสว่างคาตาเลย
รถไหล รถไหลรถไหล
หลัดไล่หลัดไล่กันหลัดไล่หลัดไล่
ด้วยด้วย
รถบรรทุกครับรถบรรทุกแต่อันเนี้ย
รถทัวร์ครับรถทัวร์
รถทัวร์รถทัวร์
รถตู้กับรถตู้
รถทัวร์คันสีแดง
รถทัวร์วุกกับรถทัวร์วุก
อันสีแดง
รู้จักไหมรถทัวร์วุก
อืม
รู้จักแต่รถบัสสองสั้น
ลองผวนดูรถทัวร์วุก
มีด้วยเหรอ
รถทุกวัวพี่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้จะมาวิ่งรถทัวร์ครับรถทัวร์อะไรครับรถทัวร์วุกฮะ
โอ้
<laughs>
เกมผู้โดยสารเปิดขึ้นด้วยครับผม <laughs> คาดเข็มขัดด้วยนะ ขออย่างเดียวอย่าเอาขอแทงผู้ขับครับ
อาจจะไม่ถึงปลายทางก็ได้นะ
โอ้
ไหวไหมเนี่ยรถเนี่ย พี่ออสไหวผมต้องไหว
ไม่ไหวครับ
ไหวไหวไหว
คันลังไหวไหม
ต้องไหว ไหวไหวต้องไหวไอออก ไอเติ้ล มึงรีบไปดิ
<laughs>
มึงจะมาเบรกทำไม
ต้องดูด้วยนะ เฮ้ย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 ด้านหน้าเป็นอะไรกันอย่าเบรกดิ อย่าเบรกดิ
เรียบร้อย
อย่าเบรกดิ ขอเล่นเดียวขอเล่นเดียวขอเล่นเดียวอย่าเบรกอย่าเบรกเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้านนะ
แทงกูไปเมื่อกี้เองไอ้เติ้ล
อืม
มึงเอาเบียดกูอะ
รถสวนนะครับรถสวนนะรถสวนนะในอุโมงค์นะ
มีพ่อสวนนะพี่มีพ่อสวน
ได้ผมไม่ยอมผมไม่ยอมให้พี่แซง
มีรถสวนได้ครับอีกคันหนึ่ง ตำรวจมาครับตำรวจมา142 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไอสัตว์ขึ้นเขายังไงวะเนี่ยกูเนี่ย
โอ้ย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 
เรียบร้อยด้านหลังก็บินอีกแล้ว
ไปแล้ว
อืม
เฮ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้เหี้ย ชนข้างทาง
เลี้ยวแบบโคตรน่ากลัว
ชนตำรวจเลยอะ
โดนทีแม่งบินนี่เลย
เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวใครอยู่ข้างบนอ่ะ
ผมเองอ่ะ
อ้าวไปอยู่อะไรโน่น กูบอกแล้วอย่าเล่นเยอะ
เรียบร้อยจน
ไปชนกับตำรวจแม่งเหินฟ้าคันนี้
เองนะพี่โค้งนะพี่
ขึ้นบนเลยใช่ไหม
ยังไงนะ
เลี้ยวไม่พ้น
รอกูอีกแล้วมารอกูอีกแล้วดูดิ ดูมันดิ ดูมันดิ ไอสัตว์ไอสัตว์เติ้ลไอเติ้ลไอเหี้ย
เล่นกันอยู่ข้างหลัง
แล้วกูไม่ได้ดูทางเลย เย้
เดี๋ยวรอปั๊มเดี๋ยวรอปั๊มเดี๋ยวรอปั๊ม
ดูหัวเราะดิไอ้เหี้ยโคตรสะใจ
เราปั๊มก่อนเราปั๊มก่อนข้างหลังเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงย้ายกูติดในตัดนะมึงนะ
มันมาติดแดนทัดอ่ะ
ทำไม
ในตัดอะไรกูจะหลงอีกแล้วเนี่ย
ตรงมาตรงมาเส้นทางบังคับไปแล้ว
ไม่ตรงพี่ไม่ตรง แต่เส้นตามบังคับจริง
อะไรวะ
ไปได้ที่ไหนแล้ว
เฮ้ย
มันไปอะไรฝั่งโน้นอ่ะ
นฤมิตนฤมิต
ตู้มกันแล้ว
เอ้ามันไปไม่ได้ หนักกว่าเต้นดิกู เต้นดิกู เต้นดิกู
ให้ไงก่อนเหรอ
เดี๋ยว ไปได้ไง ไปได้ไงวะเมื่อกี้
เอ้ยงงอ่ะทีนี้ก็โดดมาหน้ามาได้เลย
งงกู ดูดไม่ได้เฉยเลย ไอเราว่าไปไม่ได้ ไปได้ไง
ผมก็งง <laughs> กูมาได้ไงก่อน
ไอเราก็ติดเลยเมื่อกี้
กูมาได้ไงก่อนแล้วจริง
โอ้แย่อยู่นั่นเนี่ยไปได้เฉย ทำได้ยังไง
ไม่รู้
กายหน้าไปวับวันหนึ่ง
งั้นก็ได้
ไปปั๊มก็ได้ปะ
ปั๊มไหนวะ
เนี่ย เดี๋ยวเข้าเนี่ย
ปั๊มนี่เหรอ
อืม เดี๋ยวเข้าเลยก็ได้
เขายังไงวะเนี่ยฮัลโหล
นี่ก็เข้าทางก็ทับก็พี่เข้าตรงนั้นอะถูกแล้ว เนี่ยแล้วก็จอด จอดจอดจอดแถวต่อจอดแถวเรียงหนึ่งเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยยอดรูด
เรียบร้อยเกมนี้
ถึงงานพอดีโอเคครับวันนี้
สภาพ
ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับก็นี้ช่อง MPN Gamer V2 ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้า